วัสดี อยู่ในเพจอีสานคืนถิ่นนะครับผม อีสานคืนถิ่นเด้อครับพี่น้องเด้อ เบิ่งบักแตงนะครับเนาะ บักแตงฝนตกมื้อนี้ครับผม ฝนตกค่ำนะครับ บักแตงนะครับผม ที่ไปเฮ็ดงานต่างจังหวัด วางระบบน้ำ น้ำหยดไว้นะครับผม นี่นะครับ ดัดแปลงเอาเด้อครับเด้อ นะครับผม นี่ดัดแปลงเอาพี่น้องนะครับผม เป็นอันท่อสายออกซิเจนของป๋านะครับผม ที่ปรับได้เด้อครับเด้อ นี่เอามาใส่ท่อน้ำ สายยางน้ำ สายยางน้ำที่แล่นไปนี่ครับ แล่นไปนี่นะครับเด้อ แล่นไปนำนี่นะครับผม แล้วก็เจาะ วางตัวน้ำหยดไว้ อันตัวนี้แหละครับ นี่ครับผม เห็นบ่ครับ แล้วมันก็ เฮาเสียบไดครับ เสียบได เสียบไดน้ำก็สิไหลครับ เสียบไดน้ำก็สิไหลนะครับ ไหลนำสายยางมาหยดป๊อก ป๊อก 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 นำกระถางนะครับ แล้วก็สิไหลย้อน นี่ แล้วก็สิไหลย้อนขึ้นมา ไหลย้อนขึ้นมาเข้าถัง เข้าถังนะครับเนาะ นี่ระบบน้ำหยดนะครับผม <laughs> แล้วก็มาเบิ่งระบบน้ำหยดอีกอันหนึ่งนะครับเนาะ ใส่ขวดนะครับ บ่าวอีสานนี่ไปเฮ็ดงานต่างจังหวัดนะครับเนาะ มื้อนี้ฝนตก มื้อนี้ฝนตกนะครับเนาะ ย้านบ่มีคลิปให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งกันนะครับเนาะ นี่นะครับ ช่างเดชาก็ใส่หัวตัวที่ปรับสายออกซิเจนกับขวดน้ำนะครับเนาะ เจาะข้างเทิงหน่อยหนึ่งนะครับเนี่ย ให้มันมีอากาศลงมา ก็ปล่อยปรับให้หยด ค่อยหยดแฮงได้นะครับ นี่ นี่นะครับผม นี่นะครับผม เป็นต้นมะระนะครับ นี่ เหลือโตนมันนะครับ บ่มีคนอยู่ก็เหลือโตนมัน วางระบบน้ำไว้ให้เขานะครับเนาะ พอได้กินหมากกินหน่วยนะครับเนาะ ตรงนี้บักพริกนะครับ เป็นพริกนะครับ ที่ช่างเดชาได้เพาะไว้กับมีตะไคร้นะครับเนาะ มีบักพริกตะไคร้นะครับเนาะ ที่ช่างเดชาเฮ็ดไว้นะครับเนาะ แล้วก็เป็นน้ำขังไว้ ปล่อยน้ำมาขังไว้หน่อยหนึ่ง ประมาณ 2-3 มื้อช่างเดชา นี่ครับผม แตง เป็นหมากแล้วครับ นี่หมากใหญ่แล้วนี่ โอ้ย ดกคักพี่น้องเอ้ย นี่ครับผม นี่ดกคักเนาะครับเนาะ ช่างเดชาได้ไปเฮ็ดงานต่างจังหวัด ไปหนองคายนะครับ จัก 2-3 มื้อนะครับเนาะ บ่าวอีสานคืนถิ่นไปเฮ็ดงานต่างจังหวัดนะครับ บ่าวอีสานคืนถิ่นเนาะครับเนาะ นี่นะครับ เบิ่งดอกมัน ผู้ใดที่ติดตามอยู่กะ นี่นะครับผม ปลูกในกระถางเนาะครับเนาะ โอ้ คันมีพื้นที่นี่งามคักเลยพี่น้อง งามคัก งามคัก งามคักนะครับพี่น้อง งามคักพุ้น เบิ่งดอกเขา เบิ่งดอกเบิ่งหมากเขาครับ งามคักอีหลีนะครับเนาะ เอาส่ำนี้ซะก่อนนะครับเนาะ ที่มันสิยาวโพด เดี๋ยวสิพากันนั่นรำคาญ บ่าวอีสานคืนถิ่นนะครับเนาะ อยู่ในกรุงเทพฯ อยู่ กทม. นะครับ บ้านเช่าอยู่บางบัวทองนะครับผม ฝากติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์ให้นำแน่นะครับ เป็นน้องใหม่นะครับ เพจยูทูบนะครับเนาะ โอเคครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ